ไม่รู้ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามันมีแบรนด์สกินแคร์นะคะที่ยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น สิบหก ปีซ้อนเข้าขายในไทยแล้ว พูดถึงสกินแคร์แบรนด์ Elixir ในเครือ Shiseido ค่ะ ทำไมแบรนด์นี้ถึงน่าสนใจทำไมต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือ อันดับแรกเลยเอาเรื่องยอดขายก่อน <laughs> มัน Amazing มากทุกคน อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่แบบว่าการแข่งขันทางด้านแบบ cosmetic สูงมาก แต่นางได้อันดับหนึ่ง สิบหก ปีซ้อน แล้วก็จุดที่เขา strong มากๆนะคะ ก็คือ reasonable price ราคาจับต้องได้ไม่ได้ถูกนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไป แล้วก็เรื่องของคุณภาพค่ะ คือจริงๆ เครือ Shiseido มันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งแล้วแบบ product ของเขาต้องแบบเออเจ๋งจริงๆ เขาถึงจะทำออกมาขายนะคะ แต่ด้วยความที่ Elixir เนี่ยเป็นแบรนด์แบบใน premium line ของ Shiseido มันก็จะมีความพิเศษขึ้นไปอีกในเรื่องของส่วนผสมเอยเทคโนโลยีเอยนะคะ คุณภาพก็คืออัดมาแน่นๆ เพราะฉะนั้นแบรนด์ Elixir ก็เลยครองยอดขายอันดับหนึ่งในใจของพี่สาว พี่ชายชาวญี่ปุ่นไปนะคะ เพราะว่าอย่างไซเองเนี่ยคือเคยเห็น Elixir มานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่น แต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นมากเวลาไปเที่ยวทีเห็น แต่ก็เราไม่มีข้อมูล product ค่ะทุกคน ก็เลยไม่เคยได้ใช้อะไรของเขา จนกระทั่งเขาเข้าไทย เราก็เริ่มมีข้อมูลของ Product มีการรีวิวมีอะไรเงี้ยที่ทำให้เราได้เห็นแบบในแง่มุมของ Product ณ ปัจจุบันของเขาว่ามันมีอะไรมีส่วนผสมอะไรที่มันน่าสนใจน่าใช้นะคะ ก็เลยได้เปิดใจใช้ Elixir คือทรายใช้ Elixir หลายตัวมาก ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเราชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ จนกระทั่งจะมาทำคลิปนี้ค่ะเราก็เลยไปรวบรวมของที่แบบใช้อยู่มาดูก็แบบ โอ้ฉันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ตัวที่เห็นบ่อยๆที่แบบใช้จริงจังใช้เกือบทุกวันนะคะ ก็คือตัว sunscreen ทรายมองว่ากันแดดของ Elixir มันเป็น daily sunscreen ที่ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมในเรื่องของการบำรุงที่ชัดเจนทรายรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยความต้องการของทรายมันตอบโจทย์กับการใช้กันแดด Elixir แต่พอมองย้อนไปนะก็เลยได้เห็นว่าเอ้ยกันแดดที่เราใช้ใช้มาทั้งหมดอะส่วนใหญ่มันเป็นเครือ Shiseido หมดเลยทรายก็เลยแบบ หรือว่าเราจะถูกจริตกับสิ่งนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบอันนั้นทรายไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นตอนที่มันเพิ่งออกใหม่ๆนะคะ คือทรายเห็นว่ามันเพิ่งวางขายไม่นานแล้วมันโซเอา <laughs> เราก็อยากใช้บ้างคือเจ้าตัว tone up ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นกันแดดด้วยแล้วเป็น tone up ไปในตัวด้วย มันดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้รองพื้นนะ และอยากได้แค่ให้ผิวมันดูแบบกลืนๆกันไปนะคะ แล้วก็จบ ก็คือตัวเนี้ยอยู่เลยเป็นกันแดดไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัว Glow Mist Glow Mist ตัวเนี้ยค่อนข้างดังทรายอะไปถ่ายๆ Instagram ไปเรื่อยแล้วทรายไปเจอคลิปหนึ่งของช่างแต่งหน้าชาวเกาหลีนะคะ เขาใช้ตัวนี้ในการที่จะแบบเออเหมือนเป็น finishing touch ของเขาในการที่จะแต่งนางแบบแล้วถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยแล้วทรายเห็นว่าเขาพ่นตัวนี้ไปแล้วผิวมันแบบมันมีความ glow ขึ้นมาจริงๆ มันแบบมันเงาวาวขึ้นมานะคะ ก็เลยตกหลุมรัก <laughs> อีกตัวหนึ่งที่ทรายแบบเคยรีวิวไปด้วยนะคะ คือใช้เรารู้สึกว่าชอบก็คือเจ้าตัว Total V Firming Cream ตัวนี้นะคะ V จริงทุกคนคือมันรู้สึกเลยว่าผิวกระชับขึ้นใช้แล้วรู้สึกว่ามันแบบเห็นผลอยู่ ก็เลยแบบแอบชอบ คือเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็คือซื้อตามได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทรายแบบเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วก็ซื้อใช้เองจริงๆด้วยนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมี Product อื่นๆมาแนะนำอีก ซึ่งมันเป็น Product ที่ตัวแบรนด์ Elixir เองอ่ะเขามีผิวในอุดมคติที่เป็นปรัชญาของแบรนด์อยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกว่า Pearl Glow Skin ค่ะมีความกระชับชุ่มชื้นกระจ่างใสนะคะ ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนี่คือผิวในอุดมคติ ทุกคนก็อยากมีผิวแบบนั้นเพราะมันดูจะเป็นผิวที่แบบเหมือนผิวเด็กเนาะแต่ว่าการที่เราโตขึ้นทุกวันเผชิญกับมลภาวะแล้วเราจะคีปผิวแบบนั้นได้ยังไง ก็วันนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันเพราะว่า Elixir เขาก็จะมีสกินแคร์ที่เขาวางเอาไว้ว่าถ้าเราใช้สามตัวเนี้ยเราจะได้ผิวในอุดมคติแบบเขานะคะ ไปดูกัน และสาม product ที่ทรายทดลองใช้อยู่นะคะ แล้วก็อยากจะมาป้ายยาทุกคนในวันนี้นะคะ จะมาในคอนเซปต์ของการเป็น Anti-Aging Must Have Item นะคะ ของแบรนด์ Elixir สามตัวนี้เลยค่ะ <laughs> ตัวแรกนะคะที่จะป้ายยากันก็คือเป็นตัวเซรั่มของเขาค่ะ Elixir Design Time Serum นะคะชิเซโร่มีแบรนด์เยอะในเครือเยอะมาก แต่ว่าแบรนด์ไหนคือแบรนด์ที่เก่งในเรื่องของคอลลาเจนที่สุด ขอยกให้ Elixir นะคะ เพราะว่าเขามีการทำการวิจัยในด้านนี้นะคะ มากว่า สี่สิบ ปี เขาเน้นศึกษาเรื่องคอลลาเจน science โดยเฉพาะค่ะ หลักการของเขาคือเขาเชื่อว่าผิวที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีคอลลาเจนรองรับในทุกชั้น ก็เลยกำเนิดเป็นเจ้า Design Time Serum ตัวนี้มาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะคะ หลังการใช้โทนเนอร์ใช้น้ำตบนะคะ ก็คือต้องมาเป็น Design Time Serum ตัวนี้ คุณสมบัติของเขาก็คือเน้นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ ซึ่งมันเป็นสาเหตุหลักของการที่ทำให้เราดูเหี่ยว นอกจากกระตุ้นแล้วก็ยังฟื้นฟูโครงสร้างผิวของเราด้วย ถ้าโครงสร้างผิวไม่แข็งแรง แน่นอนความเอจจะมา ก็คือลดริ้วรอยนั่นแหละทุกคน คือเขาจะไปจัดการกับสัญญาณแห่งวัยห้าประการค่ะ มันมีอะไรบ้าง ผิวของเราขาดความยืดหยุ่นนะคะ ผิวเริ่มแห้ง มีสิทธิ์ทำให้เกิดริ้วรอยเส้นเล็กๆบนผิวได้ง่ายมากนะคะ ผิวหย่อนคล้อย อืม บางคนอายุน้อยๆ ผิวหย่อนคล้อยก็มี คนรุ่นใหม่เป็นแบบนี้จริงๆ ผิวขาดความกระจ่างใส ไม่ได้แปลว่าผิวสีแทนอะไรเงี้ยแล้วมันจะเรียกว่าผิวขาดความกระจ่างใสไม่ใช่นะคะ ผิวผิวมันจะไม่รู้สึกว่ามัน glow ขึ้นมานึกออกไหมทุกคน มันจะดูแบบดูไม่สดใสไม่สดชื่นและผิวไม่เรียบเนียนนะคะ สัญญาณทั้งหมดทั้งห้ามวลนี้นะคะ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดกับตัวเราเนาะ เพราะฉะนั้นยิ่งดูแลได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ ก็เจ้าตัว Design Time Serum ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาแก้ปัญหาจุดนี้ ใจจริงๆมองว่าตัวนี้น่าใช้เพราะว่าด้วยเนื้อของเขาค่ะ เนื้อของเขามันจะค่อนข้างบางเบานะคะ แล้วมีความเป็นกึ่งเหมือนเจลๆหยุ่นๆนิดนึง เวลาที่เราทา มันซึมง่ายทุกคนแล้วมันก็แบบไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะใดๆ คือมันเป็นตัวหนึ่งที่ทรายรู้สึกว่าทาง่ายค่ะ สามารถใช้ layer กับเซรั่มอื่นๆได้เลยนะทุกคนใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกเท่านั้นก็พอ และตัวที่สองที่จะป้ายยาทุกคนนะคะ ก็คือเจ้าตัว Elixir Total V Firming Cream นะคะ ตามชื่อค่ะ V Cream ก็คือเหมือนทำให้ผิวกระชับ firm ขึ้น ตัวนี้ขายดีมากทุกคนเป็นหนึ่งในตัวชูโรงของแบรนด์เลย จัดอยู่ในกลุ่ม Moisturizer นะทุกคน Moisturizer ห้ามลืมใช้เด็ดขาด เพราะว่า Moisturizer เป็นเหมือนหลังคาบ้านของเราค่ะ ถ้าเราไม่ทา Moisturizer ปิดท้าย ไอสิ่งที่ทาเข้าไปทั้งหมดนะคะ มันก็จะระเหยออกไปนึกออกไหมเหมือนฝาหม้อดีกว่าน่าจะฟังแล้วเข้าใจง่ายกว่า ตัว moisturizer ตัวนี้นะคะทรายใช้แล้วทรายรู้สึกว่าผิวมันกระชับขึ้นจริงๆ ไม่รู้ว่าด้วยท่านวดหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะมีท่านวดที่แบบให้เราทำตามนะคะ มันจะอยู่ตรงฝากล่องค่ะทุกคนทรายพูดเลยว่าใครใช้ก็รู้สึกว่าผิวมันยกกระชับได้จริง ทางแบรนด์เขาเคลมเลยว่าภายใน สอง สัปดาห์เพื่อนๆใช้แล้วต้องรู้สึกเลยว่าผิวมันยกกระชับจริง อ่ะ ส่วนตัวทรายว่าจริง แต่ว่าเพื่อนๆอ่ะใช้แล้วจะว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องไปซื้อมาลอง <laughs> ความพิเศษกว่าใครเพื่อนของตัวนี้นะคะ คือเขาเป็น Product ตัวแรกในเครือ Shiseido ทั้งหมด ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลคอลลาเจนทั้ง ห้า ประเภทที่มีอยู่ในโครงข่ายผิวนะคะ ไปพร้อมๆกัน support ตัวคอลลาเจน Type V นะคะ โฟกัสไปที่ ห้า บริเวณค่ะ ได้แก่ริ้วรอยที่ผิวหน้าของเรานะคะ คาง ร่องแก้ม กรอบหน้า ลำคอ แล้วก็มี Total V Technology นะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจาก ไอ เอส เอฟ ซี ซี สามารถดูแลผิวของเราให้ดูอ่อนเยาว์ได้ในทุกมิติสำหรับทรายตัวนี้คือครบมาก ถ้าเพื่อนๆแบบว่าณตอนนี้อยากจะลองแต่อยากจะเลือกแค่หนึ่งตัวทรายก็จะแนะนำว่าลองใช้ตัวนี้ค่ะ เพราะตอนเนี้ยมันชัดดีอะผลที่ได้มา และตัวสุดท้ายที่จะป้ายยานะคะ นี่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังไต่อันดับนะคะ ตอนนี้อยู่ใน Top three Ranking และของ Cosmenet ญี่ปุ่นนะคะ ในกลุ่มของครีมบำรุงผิวหน้าครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ Elixir Retinol Power Wrinkle Smoothing Cream ตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ จากรุ่นแรกที่ออกมาเมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะ รุ่นแรกนี่พูดเลยนะว่าระดับตำนาน เพราะว่ามียอดขายสูงสุดในหมวดเวชสำอางเพื่อลดเลือนริ้วรอยที่ญี่ปุ่นนะคะ หก ปีซ้อน ออกมา หก ปีได้ หก ปีซ้อน ก็คือไม่มีใครโค่นเขาได้ทุกคน และเนี่ยคือสูตรใหม่ก็ไต่ ranking อยู่ใช่ไหม แต่ทรายเชื่อว่าเมื่อจบสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ตัวนี้ยังไงก็ได้ที่หนึ่งจริงๆ ความว้าวเวอร์ของเขานะคะ ก็คือเป็นครีมเรตินอลหนึ่งเดียวในญี่ปุ่นที่มีส่วนผสมของ Pure Retinol ค่ะ ซึ่งเจ้า Pure Retinol เนี่ยในทางการแพทย์นะคะ เขาให้การยอมรับเลยว่ามีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยได้จริงๆ Pure Retinol ในที่นี้นะคะ หมายถึงเรตินอลบริสุทธิ์ค่ะ ไม่ได้มาในรูปแบบของอนุพันธ์นะ เป็นสารเดียวที่หน่วยงานของรัฐบาลญี่ปุ่นให้การรับรองว่ามีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยได้จริงๆนะคะ คือณตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมีอยู่ใน Elixir Retinol Power ตัวนี้เท่านั้นจ้ะ แต่มันไม่ได้มีแค่ Pure Retinol ค่ะทุกคน เพราะว่าทาง Elixir เขาก็ยังใส่ตัว Retinol Energy Complex เข้ามาด้วย ซึ่งมันเป็นส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตอดนี้เนี่ยมันก็จะทำงาน สอง ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือ Pure Retinol เนี่ยจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซลล์ผิวใหม่ ลดการทำงานของเม็ดสีในผิวนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ ส่วน Retinol Energy Complex นะคะ ก็จะเข้าไปเน้นเรื่องของการฟื้นบำรุงให้ผิวของเราดูชุ่มชื้น ลดความแห้งตึงแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะ ครบมาก ใครที่อยากใช้เรตินอลนะคะ แล้วกลัวว่าแบบเฮ้ย เราเป็นคนผิว sensitive มาก เราจะใช้ได้หรือเปล่าทรายบอกเลยว่าผิวทรายก็ปราบเซียนอยู่เหมือนกันนะทุกคน คือทรายใช้ได้ เพื่อนๆก็น่าจะใช้ได้ ปริมาณในการใช้เราจะบีบมาประมาณหนึ่งเม็ดไข่มุกค่ะ ไข่มุกเล็กนะ <laughs> แล้วเราก็จะทาเฉพาะจุดนะคะ ทาบางๆบริเวณที่เรารู้สึกว่าเรากังวลในเรื่องของริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นหางตาตีนกา ใต้ตามันย่น หรือว่าแบบเราชอบขมวดคิ้ว มันก็จะมีแบบตรงนี้ใช่ไหมหว่างคิ้ว หรือว่าหน้าผากมีรอยย่นอะไรเงี้ยร่องแก้มเอยคอเอยทาได้หมดนะคะ แต่ว่าทาบางๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะใช้แค่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ใช้เป็นตัวปิดจบด้วย คือไม่ว่าเพื่อนจะทาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์แล้วเรายังมี sleeping mask อีก แต่ว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องไปไว้ท้ายที่สุดเลยนะคะ แต่ว่ามีข้อแนะนำนึงอยู่เหมือนกัน เรตินอลเนี่ยมันเป็นสารที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการใช้นะคะ เราถึงจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มันจะไม่ได้เห็นผลแบบเฮ้ยปุบปับ สองสามวันเห็น สองอาทิตย์เห็นอะไรเงี้ยไม่ใช่ เป็นอะไรที่ควรใช้ต่อเนื่องไปนานๆนะ ถ้าใช้ได้ไปตลอดเลยก็ยิ่งดี ทีนี้เขาก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงว่าเราไม่ควรใช้ครีมที่มีเรตินอลทับซ้อนกัน เช่น สมมติเพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็นเรตินอลตัวหนึ่งอยู่แล้ว แล้วดันไปมีครีมอีกตัวหนึ่งที่มีเรตินอลแล้วจะทาซ้อนกันเนี่ยไม่ได้นะคะ ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น และอย่าใช้ร่วมกันกับสกินแคร์อื่นๆที่มีส่วนผสมของสารเร่งผลัดเซลล์ผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ วิตามินซี หรือพวกยาแต้มสิวนะคะ ห้ามเด็ดขาด และทุกคนต้องใช้กันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ อันนี้พึงปฏิบัติค่ะ จริงๆแล้วทรายเป็นคนกลัวการใช้เรตินอลนะทุกคน จนได้มาเจอกับเจ้าเรตินอลของ Elixir ทุกคน คือก่อนหน้านี้ทรายลังเลมากเหมือนกัน แต่ว่าพอไปดูดูรีวิว ทุกคนพูดไปในทางเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างอ่อนโยนมากๆ เหมือนเขาคิดมาให้แล้วแบบมันจะต้องใช้ให้ได้กับทุกสภาพผิวอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเออกล้าตัดสินใจลองนะคะ พอได้ลองแล้วก็เออจริงๆ <laughs> อันนี้คือสำหรับทรายคือผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้ใช้กันไปอีกยาวๆเลย เพราะค่อนข้างชื่นชอบนะคะก็อยากสวยอยากให้ริ้วรอยมาช้าๆ เพราะว่าตอนนี้อายุก็แบบ มันเริ่มเข้าจุดน่ากังวล <laughs> เราก็แบบอะไรชะลอได้ก็อยากชะลออะไรที่เขาว่าดีก็อยากจะลองใช้ดูนะคะ จะได้ดูเด็กไปนานๆแสนนาน นี่ก็เป็น สาม ตัวที่อยากจะป้ายยาในวันนี้นะคะ ว่าแบบเออมันเป็นเหมือนแบบ Powerpuff Girl ของเขา <laughs> Anti-Aging Must Have ของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากลองก็ลองที่ สาม ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าอยากจะไปลองเริ่มที่กันแดดที่ทรายชอบก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองดูมัน work มากจริง ตอนนี้นะคะคือหาซื้อง่ายมากแล้วก็เปิดเคาน์เตอร์กันหน่ำมาก ตอนนี้มีเคาน์เตอร์อยู่ทั้งหมด แปด สาขาแล้วนะทุกคน เซ็นทรัลลาดพร้าวเมกาบางนา เซ็นทรัลชิดลม เอ็มโพเรียม เดอะมอลล์บางกะปิ EVEANDBOY สยาม EVEANDBOY เมกาบางนานะคะ แล้วก็ EVEANDBOY เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยา แต่เอาง่ายสุดเลยมาทุกคนแสดงว่าช่องทางออนไลน์ก็ง่ายอยู่ กดเอาเลยดีกว่าทรายใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ใน description ก็ลองดู มีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ Central Online ก็มีขายเหมือนกันค่ะ ซื้อง่ายสุดๆ ส่วนตัวทรายก็คือติดตามโปรโมชั่นในช่วงทุก double นะ <laughs> คือแบบว่ามันจะแบบมีลดมีอะไรที่แบบเออโคตรเวอร์เลยอ่ะจริงๆ เพื่อนๆต้องลองติดตามดูค่ะ ป้ายยากันมาพอสมควรแล้ววันนี้ทรายขอลาไปก่อนละค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย